สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักพุทธศิลป์ถิ่นสยามกับอาเต๋าเล่าเรื่องพระและผมเอกอัคคีนะครับ วันนี้เราอยู่กับเรื่องราวออกจากกรุงเทพ
ครับ
ไปอยุธยาบ้างดีกว่าครับ
ครับ
มีเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในพระเกจิแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะครับ ร่วมยุคสมัยกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือสมเด็จเตี่ย
ครับ
นะครับนั่นก็คือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติครับ
ครับ
โดยส่วนตัวแล้วต้องมีความเคารพนับถือหลวงพ่อกลั่นมากน้อยแค่ไหน
นับถือมาก
นับถือมาก
ครับ
มากจนสะสมเหรียญวัตถุมงคลของท่านด้วย
เก็บรักษาอย่างดี
อย่างดีเลย
อ่า
วันนี้เนี่ยผมได้มีวาสนาได้ชมใช่ไหมครับ
ครับ
น่าจะเป็นวาสนาพิเศษไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะ ผมก็นำมามอบให้คุณผู้ชมด้วย
อืม
ก็คือเนื้อโลหะผสมทองคำแล้วก็มีเนื้อลงยาด้วยแหละครับ
ครับ ครับ หายาก
นี่หายากเนี่ยผมเห็นผมก็แบบโอ้โห
ครับ
นี่ต้องใช้หางตามองแบบเลๆเลยเพราะไม่ค่อยกล้าแตะนะ
ครับ
สัมผัสได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โห นี่ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เนื้อทองคำคือเนื้อโลหะผสมทองคำอาจารย์มักจะเน้นคำนี้
ครับ ครับ
ทำไมครับ เราจะพูดคำว่าเนื้อทองคำเลยเนี่ยมันมันไม่ควร
มันฟังแล้วมันมันจะไม่ค่อยไอ้นั่นน่ะ คือเราพูดพูดความจริงดีกว่า
อ๋อ
อ่า
ตรงนี้ชัดเจนนะฮะ
อ่า
ความจริงก็คือว่าเรามีวัตถุมงคลที่ผสมโลหะอื่นอยู่
ครับ
ใช่ไหมเราจะมาบอกนี่คือพระทองคำพระทองคำ
ครับ ครับ
มันก็ไม่ควร
แต่ความจริงเนี่ยคำว่าทองคำเนี่ย
ครับ
มีส่วนผสมจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่
อ่า
แต่เขาก็เรียกว่าเป็นพระทองคำ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่นิยมสะสมของเก่า
ครับ
เขาทุกคนย่อมรู้ว่าในเมื่อเป็นพระเก่าในยุคเก่าๆนั่นนะไอ้เปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยมันจะมันจะไม่ไม่ไม่เหมือนสมัยนี้
อ่า ไม่ใช่ว่าเป๊ะเป๊ะเท่ากันทุกองค์มันก็ไม่ใช่
มันไม่ต้องกี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรทำนองอย่างนั้นนะ
อ่า ครับผม
เราพูดแล้วมันก็กระดากปาก
อ่า
ถูกไหม
เราก็พูดความจริง
แต่ว่าเป็นความจริงมันก็คือความจริงมันเป็นอย่างนั้น
ครับ ก็เป็นพระที่มีโลหะ
เออ
ผสมทองคำอยู่
เออ
มาสามารถที่จะมารับชมได้
ครับ
อ่า มาให้เห็นกับตาเลยอย่าง
ครับ
อย่างองค์นี้นะฮะ ก็เรียกว่าเนื้อ โลหะผสมทองคำแล้วก็ลงยา
ครับ
ความพิเศษของเนื้อลงยาเนี่ย
มันฉลุด้วยนะฉลุด้วยนะเนี่ย
มีฉลุด้วยนะ
เออ
โอ้โหเฉพาะทองที่ล้อมนี่ก็ อลังการนะครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็มีความสมบูรณ์มาก
องค์องค์ องค์นี้ค่อนข้างค่อนข้างจะหายาก
ครับผม
ค่อนข้างจะหายาก
เท่าที่มีเนี่ยนอกเหนือจากเนื้อโลหะผสมทองคำแล้วเนี่ยอาเต๋ามีเนื้ออะไร
มันก็จะมีเนื้อไอ้นั่นนะเนื้อเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดง
เออที่ที่คนเขานิยมทั่วไปเนี่ยเป็นหนึ่งในเบญจของเหรียญ
ครับ อ่าของเหรียญ
เออของเหรียญ
เออเป็นชุดเบญจเหรียญ
เออ
ถ้าคนที่สะสมพระเครื่องจะรู้ดี
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อทองแดงนี่ก็ถือว่าหายากแล้วนะมาเจอเนื้อโลหะผสมทองคำลงยาฉลุเข้าไปอีก
ครับ เออ
โอ้โหนี่มันกี่เด้งเข้าไปแล้วเนี่ย
อะไรนะ
หลายเด้งเลยนะ
หลายหลายเด้ง
<laughs> นี่เป็นเพียงกรุเล็กๆนะที่เปิดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผมว่าเหมือนกับเปิดพิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับ ครับ
ติดตามรายการของเราได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ด้วยนะสำหรับคนที่สนใจจะศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ
สามารถติดต่อได้สอบถามเข้ามาได้
ครับ
จะเข้ามาชมมาต่อก็ยินดีนะครับ
คือผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็พยายาม
อืม
ที่จะ ให้คน ทั่วๆไปได้ศึกษา
ครับ
ว่า ไอ้ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรเนี่ยไอ้ที่มันเป็นวัฒนธรรมล้ำค่าของชาติเนี่ย
อ่า พลังแห่งวัฒนธรรม
พวกนี้อยากจะเผยแพร่ออกไปให้คนทั่วๆไปได้รู้ว่า
ครับ ครับ อืม
วัฒนธรรมล้ำค่าของชาติจริงๆเนี่ย
ครับ
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อ่า
ไอ้ตรงนี้สำคัญ
สำคัญมาก
เพราะฉะนั้นสมัยนี้ หา ดูของเก่าของอะไรมันหาดูไม่ได้หายาก
ส่วนใหญ่เขาก็หวงกัน
เออหวงไม่เป็นไรที่ที่เห็นเห็นกันอยู่มันก็มันก็ยังไงชอบคนอยู่
อ่า
เออ
เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจครับคุณผู้ชม
เออ
<laughs> แต่เอาเป็นว่าเรื่องราวของพุทธศิลป์ในสยามประเทศเราหรือในประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือพลังของงานศิลปะของมรดกทางวัฒนธรรม
วัฒนธรรมล้ำค่ามาก
ครับล้ำค่ามากแล้วก็ผมว่ายิ่งใครมาส่องใกล้ๆจะยิ่งภาคภูมิใจ
ครับ
นะครับในงานที่เขาเรียกว่าบรรพบุรุษ
ครับ
ได้ฝากเอาไว้บนแผ่นดินนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับเต๋าครับ
ครับครับครับ
แล้วเดี๋ยวเราพบกันในเทปต่อไปนะครับว่าเราจะมีพระ ชุดไหนมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วก็จะได้เห็นถึงพลังแห่งพุทธศิลป์ในบ้านเราว่ามีอยู่อย่างแท้จริง